12 ชั่วโมงจากกรุงเทพเข้าสู่เมืองเชียงราย ตามเวลาที่รถทัวร์แจ้งไว้แทบจะพอดี ผมโดนต้อนรับด้วยอากาศเย็นๆยามเช้าที่หาได้ยากมากในกรุงเทพ
เนาะแต่ปีล่าสุดอะที่ส่งเวทีเนี่ย Cup of Excellence นี่แหละ
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน เสียงพี่ผู้หญิงที่ทุกคนได้ยินนั้น คือเสียงของพี่แวว เจ้าของที่พักไร่กาแฟครอบครัวมะ ซึ่งในช่วงเช้านี้เราจะขึ้นมาเที่ยวที่ดอยแม่มอนกันก่อน เราแวะมาดื่มกาแฟกันที่ฮานีคอฟฟี่ เป็นร้านกาแฟของพ่อหลวงที่หมู่บ้านบนดอยนี้ ผมเลยสั่งกาแฟดริปมาดื่มเป็นแก้วแรกของวัน เพื่อให้ร่างกายได้ตื่นตัวเต็มที่ จากนั้นเราไปต่อกันที่ R Coffee ร้านกาแฟที่อยู่ข้างบนของหมู่บ้าน พี่แววบอกว่าวิวที่ร้านนี้สวย ตอนกลางคืนจะเห็นไฟจากตัวเมือง ส่วนตอนเช้าก็จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น
กาแฟเก็บบ้างหรือยัง
วันนี้เริ่มเก็บวันที่2
โอ้โห
พี่ผู้ชายอารมณ์ดีคนนี้ชื่อพี่หลัง แกเป็นเจ้าของร้านกาแฟและมีโฮมสเตย์ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักด้วย
มันจะกลายเป็นเหมือนต้นแจก เวลาถ่ายรูปไปแล้ว แต่ถ้ามีต้นไม้ต้นนี้มันจะเป็นพ็อปให้เลย
อืม
เพราะว่าเห็นรถบ้านเห็นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันจะเห็นเยอะไป แล้วเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันจะไม่สวย ใช่ครับ เพราะว่าถ้ากล้องดีๆอย่างเงี้ยถ่ายรูปเจอหมดไง
อืมมันจะเห็นหมด
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นมือถืออย่างเราก็ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย เดี๋ยวปีหน้าก็มาปรับใหม่ ปีนี้ปรับไม่ทันแล้ว อันนี้ทำกันเองสร้างกันเอง
อืม อ๋อนั่งข้างบนได้
เดี๋ยวปีหน้าเล็กไง
อืม ก็ค่อยๆปรับไปเนาะก็ยังแบบถูๆไถๆไปก็ถือว่าไม่ได้เช่าที่ไม่ได้อะไรก็อยู่บ้าน
เดี๋ยวขึ้นไปทำวิวเดี๋ยวขึ้นไปทำข้างบนให้
อืม
เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มใส่พวกน้ำตกละ
ลูกอีกใช่สารอาหารไม่เพียงพอด้วยถ้าได้บำรุงพรวนดินให้มันแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะอันนี้เลยเดี๋ยวให้ดูต้นกาแฟดอยนี้ไว้นะแล้วไปดูดอยบางขอน มันต่างนะมันต่างโอ้โหต้นนี้ติดเยอะมาก
โอ้ เป็นพวงๆเลย
ในบ้านคน บ้านไม้มีสุขาบ้าน เนี้ยคือแบบธรรมชาติธรรมชาติผิงไฟตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก มีดารามาถ่ายด้วยนะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ลานสุขใจนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นร้านที่มีโฮมสเตย์ด้วยสามารถมาพักได้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะมีต้นกาแฟนะครับที่ปลูกอยู่เป็นไร่ๆเลย แต่ว่าถ้าจะขึ้นมาตรงนี้แนะนำรถ 4 wheel เท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างจะ ขึ้นมาลำบากพอสมควร แล้วก็ใครขับรถไม่แข็งผมไม่แนะนำให้ขึ้นมาที่นี่นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครพักที่ที่พักแล้วเขามีรถ บริการผมว่าติดต่อเขาแล้วให้เขาพาเที่ยวดีกว่านะครับ อากาศก็เย็นกำลังดีนะครับ แต่คิดว่าตอนกลางคืนน่าจะหนาวใช้ได้เลย
ก็โอเคอ่ะเขามี character ของเขาเนาะ
ก่อนกลับที่พัก
ธรรมชาติด้วย
เราแวะไปที่ฮักเขาโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์ของพี่ชมพู่เพื่อนพี่แวว บรรยากาศของที่นี่ให้อารมณ์เหมือนกับเรามาพักบ้านเพื่อน บริเวณรอบๆที่พักพี่ชมพู่จะปลูกผักและผลไม้เอาไว้เต็มไปหมด ซึ่งคนมือร้อนแบบผม ปลูกอะไรก็ไม่เคยสำเร็จเลย บริเวณส่วนกลางของบ้านถูกตกแต่งด้วยของจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ลูกน้ำเต้า แม้กระทั่งหมวกชาวเขาก็ยังมีอันที่ทำมาจากเม็ดสาคู นอกจากการตกแต่งที่ดูน่ารัก วิวที่นี่ก็สวยไม่แพ้กันอีกด้วย จากดอยแม่มอนขับรถมาประมาณ 50 นาที เราก็เข้าสู่หมู่บ้านปางขอน เจอป้ายทางเข้าไร่กาแฟครอบครัวมะ ให้ขับตามป้ายไปเรื่อยๆ เพราะที่นี่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เมื่อเดินผ่านซุ้มเข้ามาก็จะเจอทางแยกระหว่างเข้าไร่กาแฟกับไปที่พักและคาเฟ่ ผมจองบ้านพ่อมะไว้เป็นที่พักผ่อนในทริปนี้ เพราะอยู่ด้านล่างห่างจากคาเฟ่พอสมควร มีความเป็นส่วนตัวเงียบสงบ แต่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากกว่าที่ผมคิดไว้ค่อนข้างเยอะ อากาศที่เย็นขนาดนี้ อาหารที่ดีที่สุดสำหรับผมคงเป็นหมูกระทะร้อนๆ กับเครื่องดื่มเพิ่มดีกรีให้กับร่างกาย เพื่อให้ค่ำคืนนี้จะได้นอนหลับอย่างสบาย หลังจากที่หลับไม่สนิทนักบนรถทัวร์เมื่อคืน
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ หืม
ไม่นานนัก
ทำไมลอย
ผมก็เจอเจ้าถิ่นขนนุ่มสี่ขา
ชื่ออะไรอ่ะ
ที่ผมมารู้ทีหลังว่าน้องเขาชื่อเฟยเฟย เป็นแมวของคนในหมู่บ้าน
รอ
พี่แววเล่าให้ฟังว่าเคยโพสต์ลงหน้าเพจพร้อมชื่อใหม่ แต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไร สักพักมีคนรู้จักมาคอมเมนต์ว่าน้องชื่อเฟยเฟย ผมประหลาดใจแต่ก็นึกตลกแมวตัวนี้ ไม่คิดว่าจะมาเล่นไกลถึงที่นี่
อุ้ย ลูกไข่เบอร์เริ่มเลย อืมสมบูรณ์นะเนี่ย อะไรเอาอะไร เอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไร
แล้วสุดท้าย
นม
ผมก็มีหนุ่มตามกลับมาที่ห้องจนได้
เนี่ยอร่อยเปล่า
ผมตื่นขึ้นมาด้วยเสียงร้องของซากุระ ที่กำลังนั่งแต่งตัวอยู่ที่หน้าห้อง
ซากุระเดินเร็ว
แล้วน้องก็ทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี ในการพาผมไปกินข้าวเช้า แล้วคอยนั่งเล่นอยู่ด้วยกัน
เจ็บไหนไปบ้าง
จนผมกินทุกอย่างเรียบร้อย อากาศที่เย็นสบายจนลืมแอร์ลืมพัดลมแบบนี้ ทำให้ผมนั่งนั่งนอนนอนอยู่ทั้งวัน แต่สิ่งเดียวที่น่าหงุดหงิดใจ นั่นก็คือการหาเพลงฟังให้เข้ากับบรรยากาศ เพราะมันกินเวลาผมไปเป็นชั่วโมง ก็เว้นเสียแต่เจ้าซากุระที่ดูจะนอนอย่างเต็มอิ่ม และดูมีความสุขที่สุด ไม่ต้องมาคิดมากมายอะไรแบบผม
ซากุระ ไปไหนมานี่ มา มาเร็ว เมียว มา เออ <laughs> โอ้ย แซงเหรอ ไป เนี่ย ออกเส้นนอกเส้นทางอย่างเงี้ย แอบทำไมอ่ะ มาเร็ว <laughs> ไปไหน ซากุระ นำไปเลยซากุระ ไปเลยอะไรมาน่ะ รอด้วย ไปไหน จะไปไหน หืม จะไปไหน ทางนี้ไปไหนเนี่ย โอ้
ผมเดินขึ้นไปดูและเห็นว่าบริเวณด้านบนนั้นจะเป็นบ้านพักของพี่คนงานในไร่ เลยเดินกลับลงมาเพราะเดี๋ยวจะดูเป็นการเสียมารยาท เราทั้งคู่เลยเดินกลับไปบนคาเฟ่เพื่อกินหมูกระทะส่งท้ายในคืนนี้
แต่มันหอมหวาน
แล้ววันนี้ก็เหมือนคืนก่อน ผมพาสาวกลับไปที่ห้องด้วยกัน แต่พอผมเปิดประตูห้อง สาวเจ้าก็กระโดดขึ้นเตียง แล้วนอนอยู่แบบนี้จนผมอาบน้ำเสร็จ อุ้มไปนอนที่โซฟาที่เดิมก็ไม่ยอม ผมจึงเลยตามเลย แบ่งปันกันนอนไปแบบนี้ก็แล้วกัน หลังจากกลับไปกรุงเทพแล้ว ผมคงต้องคิดถึงทุกคนที่นี่ รวมทั้งเฟยเฟยและซากุระแน่ๆ